เร็วเร็วเร็ว
หนุ่ยหันหน้ามาที่หน่อย บันไดมันกว้าง หนูอยากหันมาไม่ชัดเอาใหม่เอาใหม่ หนูหันมาดิ โอเค ทำไมกล้องเขาถ่ายหนูโคตรขาวเลยวะ หนูขาวอยู่แล้ว บันไดมันกว้างเกินด้วย กล้องเขาเตรียมมาเพื่อถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยเนี่ย เฮ้ยลืมเปลี่ยนเมมไปแล้ว ช่างมันเถอะ
นี่ไงมะค่าโคโมงใหญ่
สาม
ต้าไปต้าไปยืนทางนั้นเนี่ยแล้ว
ต้ารีบเหรอต้า